สวัสดีครับ วันนี้มาบอกรายละเอียดห้องรับแขกตามหลักฮวงจุ้ย ห้องรับแขกเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่ใช้ต้อนรับเพื่อนและแขกผู้มาเยือน หลักฮวงจุ้ยให้ห้องรับแขกเป็นพื้นที่รับข่าวสาร สร้างโอกาสต้อนรับโชคจากภายนอก ให้กับสมาชิกทุกคนภายในบ้าน ให้ได้รับโชคทั้งทางด้านการงานและการเงิน ฮวงจุ้ยกำหนดตำแหน่งห้องรับแขกตามหลักเกณฑ์สำคัญ2หลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์แรกใช้หลักตีลี่ฮวงจุ้ย ตำแหน่งห้องรับแขกที่ดี โดยเราแบ่งบ้านออกเป็น2ส่วน คือส่วนหน้าบ้านและส่วนหลังบ้าน ห้องรับแขกต้องจัดวางออกแบบให้อยู่บริเวณส่วนหน้าบ้านหรือโถงกลางบ้าน เมื่อยืนอยู่ประตูหน้าบ้าน มองเข้าไปในบ้านแล้ว เห็นห้องรับแขกได้เด่นชัด หลักเกณฑ์ที่2 ใช้หลักพื้นที่มงคลตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย เช่นคนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข1 หรือหมายเลข3 หรือหมายเลข4 หรือหมายเลข9 ให้จัดวางออกแบบห้องรับแขกอยู่ในพื้นที่ทิศเหนือ หรือพื้นที่ทิศตะวันออก หรือพื้นที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือพื้นที่ทิศใต้ ส่วนคนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข2 หรือหมายเลข5 หรือหมายเลข6 หรือหมายเลข7 หรือหมายเลข8 นั้น ให้ออกแบบจัดวางห้องรับแขกอยู่ในพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หรือพื้นที่ทิศตะวันตก หรือพื้นที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตามพื้นที่ทิศมงคลที่สมพงษ์สอดคล้องกับหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของเรา ในการคำนวณหาเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของเรานั้น สามารถคำนวณหาได้ด้วยตนเอง โดยดูได้จากคลิปความสำคัญของหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของเรา ซึ่งได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ หรือดูจากตารางดังต่อไปนี้ครับ อย่างไรก็ตาม ห้องรับแขกต้องเข้าถึงได้อย่างสะดวก หมายถึงการต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยความยินดี เป็นผลดีทางฮวงจุ้ย พร้อมต้อนรับข่าวสาร สร้างโอกาสต้อนรับโชคจากภายนอก ในการตกแต่งห้องรับแขกให้เป็นพื้นที่รับข่าวสาร สร้างโอกาสและต้อนรับโชคนั้น สีที่ใช้ตกแต่งห้องรับแขกให้เป็นสีอ่อนๆ เมื่อเราหรือแขกผู้มาเยือนอยู่ในห้องรับแขกแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ห้องรับแขกควรเข้าง่ายออกง่าย สภาพต้องสะอาด สว่างและเรียบร้อย ส่วนการตกแต่งด้วยผ้าม่านจะทำให้ห้องรับแขกเป็นพื้นที่ต้อนรับโชคได้ดียิ่งขึ้น สีผ้าม่านที่เป็นสีกลางๆ ได้แก่ผ้าม่านสีขาว หรือผ้าม่านสีครีมอ่อนๆ ทำให้ห้องรับแขกผ่อนคลายโปร่งโล่งสบาย หากต้องการทราบรายละเอียดสีผ้าม่านแบบเฉพาะเจาะจง กับพื้นที่ทิศ ท่านสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเคล็ดฮวงจุ้ยเลือกสีผ้าม่านเสริมมงคล ในฮวงจุ้ย by ณรงค์ได้เช่นกันครับ ส่วนการตั้งเคล็ดวัตถุหรือวัตถุมงคลในห้องรับแขกนั้น ที่เราพบเห็นบ่อยคือ การตั้งฮกลกซิ่ว ความหมายคือมั่งมีสีสุขพร้อมอำนาจบารมีและอายุยืนยาว ข้อควรระวังไม่ตั้งวางฮกลกซิ่ว หันหน้าไปทางประตู เพราะทำให้ความเป็นมงคลลดลง การตั้งแจกันดอกไม้หรือวางกระถางต้นไม้ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า การวางเรือสำเภาจีน เป็นสัญลักษณ์กิจการค้าขายที่แผ่ขยายไปอย่างมั่นคง ข้อสำคัญให้หันหัวเรือสำเภาจีนเข้าบ้าน และไม่วางเรือสำเภาจีนสูงเกินกว่าระดับอกของเจ้าบ้าน พระยิ้มเป็นสัญลักษณ์การต้อนรับผู้มาเยือนพร้อมต้อนรับโชค ศาลตี่จูเอี๊ยะสามารถอยู่ห้องรับแขกได้ แต่ตำแหน่งที่ดีของศาลตี่จูเอี๊ยะให้ตั้งในพื้นที่ทิศมงคลของเจ้าบ้าน ในส่วนการตกแต่งพื้นที่ที่พบเห็นและไม่ถูกต้อง ไม่ควรอยู่ในห้องรับแขก เช่นอาวุธหรือโมเดลของอาวุธ เขาสัตว์และหัวสัตว์ ภาพสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์ที่อยู่ในท่าทางดุร้าย ภาพวิวทิวทัศน์ที่ดูอ้างว้างหดหู่ เช่นต้นไม้ยืนต้นตายที่เวิ้งน้ำในแหล่งธรรมชาติ หรือภาพถ่ายภาพเขียนของชายชราที่ผิวหนังเหี่ยวย่นจากการตากตำทำงาน หรือภาพการต่อสู้ ภาพสงครามรบราฆ่าฟันกัน เนื่องจากแฝงด้วยพลังวิปริต ส่งผลอัปมงคล ทำให้พื้นที่ห้องรับแขกมีความเป็นอัปมงคล จะชักนำแขกผู้มาเยือนมาพร้อมกับปัญหา ไม่มีข่าวสารที่ดี ขาดโอกาส ไม่ต้อนรับโชค การใช้ห้องรับแขกควรใช้เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนให้เป็นกิจจลักษณะ ไม่ควรทำกิจกรรมอื่นที่ทำให้แขกผู้มาเยือนเกิดความไม่สบายใจ เกรงใจ จนไม่กล้ามาเยือน เช่น ใช้ห้องรับแขกรีดผ้า ใช้กินข้าว ใช้เป็นที่นอน ตัวอย่างเหล่านี้ ท่านลองนึกภาพตามนะครับ หากแขกมาเยือนพบเห็นเราทำกิจกรรมเหล่านี้ แขกผู้มาเยือนนั้นต้องหยุดรอหรือชะงักหรือเกรงใจ จนไม่กล้าเข้ามาในห้องรับแขก จึงเป็นนัยยะทางฮวงจุ้ยว่า หากเราใช้ห้องรับแขกทางกิจกรรมอื่นๆ ดังตัวอย่างข้างต้น เป็นการไม่ต้อนรับโชค ขาดโอกาส ไม่ได้รับข่าวสารดีๆจากภายนอก ฮวงจุ้ยให้ความสำคัญกับห้องรับแขก เพื่อคนในบ้านได้รับข่าวสารที่ดี ได้รับโอกาส ได้รับโชคทางด้านการงานและการเงิน เราควรจัดห้องรับแขกตามรายละเอียดฮวงจุ้ยข้างต้น และให้หลีกเลี่ยงข้อห้ามที่ได้กล่าวไว้ ส่วนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยห้องรับแขกนั้น ผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ เช่นการหาเลขประจำตัวฮวงจุ้ย การเลือกสีผ้าม่าน ศาลตี่จูเอี๊ยะ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปที่กล่าวไว้ สำหรับคลิปฮวงจุ้ยนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับช่องฮวงจุ้ยบายณรงค์ เราจะทำคลิปฮวงจุ้ย ที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวเอง ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ